ตั้งแต่เข้าเดือนมีนาคมเป็นต้นมาราคาทองคำนั้นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาจนถึงเช้าวันนี้ปรากฏว่าราคาทองตกครับฝั่งของคนขายเนี่ยเขามองว่าเป็นเพราะค่าเงินนั้นแข็งค่าขึ้นขณะที่นักวิเคราะห์ครับเขาประเมินว่าตอนนี้ราคาทองคำยังคงเป็นขาขึ้นนะครับมีปัจจัยมาจากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ บรรยากาศการซื้อขายทองคำเช้าวันนี้ที่เยาวราชไม่ได้มีประชาชนมาซื้อขายทองคำกันมากนักครับ นายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าประชาชนมาซื้อขายทองคำตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้การซื้อขายก็เลยค่อนข้างบางตาแม้ว่าราคาทองจะทำสถิติรายวันแต่ปรากฏว่ามีการซื้อมากกว่าการขายเพราะว่าส่วนใหญ่อาจจะคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะขึ้นครับ
เที่ยวนี้ที่มัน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 ไม่เหมือนกับทุกครั้งนะครับ อย่างทุกครั้งที่ทองขึ้นมาเยอะๆส่วนใหญ่จะ มาขายมากกว่า แต่เที่ยวนี้นอกจากว่าไอ้คนที่มาขายทองมาขายใกล้จะหมดแล้วนะไม่ค่อยมีเหลือเยอะแล้ว มันทยอยขึ้นทยอยขาย แต่ช่วงนี้กลับมีคนมาซื้อมากกว่ามาขาย ซึ่งราคาสูงๆอย่างนี้ มันมันน้อยมากที่มาซื้อมากกว่าขายนะครับ
ส่วนราคาทองคำนายจิตติเชื่อว่าแนวโน้มจะสูงขึ้นอีกค่ะและอาจจะได้เห็นราคาทองคำที่ระดับ สามหมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures ระบุว่าราคาทองคำยังเป็นทิศทางขาขึ้นโดยมีปัจจัยบวกจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่มีแนวโน้มยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วมากนักและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลายพื้นที่ ขณะเดียวกันก็มีแรงสนับสนุนจากกรณีที่ธนาคารกลางต่างๆหันมาถือทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นซึ่งจะทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงและส่งผลให้ราคาทองคำขยับขึ้นต่อได้โดยราคาทองคำที่สูงก็อาจจะจูงใจให้ประชาชนอยากลงทุนนะคะดังนั้นมีคำแนะนำให้ผู้ที่สนใจเน้นทำกำไรระยะสั้นค่ะ
ถ้าจะลงทุนในช่วงนี้ต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้น โดยเข้าซื้อถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับจำกัดนะครับ แล้วก็อาจจะตั้งเป้าหมายเป็นจุดขายทำกำไรเมื่อราคาไต่ระดับหรือเมื่อราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ ก็ทยอยขายเป็นช่วงๆเป็นล็อตๆไป ไม่แนะนำให้ทยอยเก็บสะสม
ราคาทองคำวันนี้มีการประกาศสี่ครั้งครับช่วงปิดตลาดราคาทองคำแท่งรับซื้อ สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับขายออก สามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ และนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาจนถึงตอนนี้ราคาทองคำแท่งเพิ่มขึ้น สองพันเจ็ดร้อย บาทราคาสูงสุดคือ สามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำและราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำครับ